เอาละฮะไปปิดท้ายกันด้วยศึกครั้งนี้นะครับหลังจากที่มีการแข่งขันกันมาอย่างยาวนานในบาสเกตบอลไทยแลนด์ลีกของเรานะครับก็ได้คู่ชิงกันแล้วจะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับโมโนแวมไพร์จะมีคิวชิงชนะเลิศกับทางด้านของโมโนทิวไผ่งามวันนี้เดี๋ยวคุณบีนะฮะจะพาเราไปดูอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของเจ้าบาสเจ้าบาสก็คือคุณกานต์ณัฐนะฮะเสมอใจเป็นผู้เล่นตัวเก่งของค้างคาวอมตะนะครับจะไปดูกันว่ากว่าที่จะมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยเขามีไลฟ์สไตล์ทำอะไรบ้างครับ
ถ้าหากจะให้พูดถึงนักบาสเกตบอลพอยต์การ์ดทีมชาติไทยที่หล่อหน้าตาดี ก็คงต้องยกให้พี่บาส กานต์ณัฐ เสมอใจ มีดีกรีถึงเป็นนักบาสเกตบอลทีมชาติไทย และสังกัดสโมสรโมโนแวมไพร์บาสเกตบอลคลับค่ะ หลายๆคนค่ะจะชินภาพพี่บาสค่ะอยู่ในสนามกับลูกบาสเกตบอลอย่างเดียวเท่านั้น วันนี้ค่ะบีก็เลยจะพาไปดูอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์นอกสนามของพี่บาสกันค่ะ จะเป็นอะไรนั้นตามบีไปดูกันค่ะ
ชีวิตประจำวันจริงๆผมผมเป็นคน แบบสนุกสนานอะไรเงี้ยครับก็ก็ชอบอยู่กับเพื่อน ว่างๆก็จะ ดู YouTube ดูอะไรเกี่ยวกับพวกรถมอไซค์เงี้ยครับก็ก็เป็นคนที่ชอบบิ๊กไบค์แล้วก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆที่เป็นนักบาสด้วยกันเนี่ยก็ขี่มอไซค์บิ๊กไบค์เหมือนกัน แต่ว่ากลุ่มเราขี่แบบ ไม่ได้เอาเป็นเอาตายนะฮะก็คือขี่ขี่เอาเอาสนุกเอา feeling เฉยๆเอาความรู้สึกแบบได้พบปะสังสรรค์เจอเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับจริงๆบิ๊กไบค์เนี่ยผมเริ่มเริ่มขี่ตอนอายุประมาณ ยี่สิบแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย ก็พวกเรื่องเงินพวกเรื่องอะไรอย่างนี้เราก็ยังยังมีน้อยอะไรเงี้ยครับเราก็ขี่เป็นตัวเล็กก่อนตัวสี่ร้อยเครื่องสี่ร้อยอะไรเงี้ยครับแต่เป็นรถที่ไม่มีทะเบียน ก็คือ ก็เริ่มจากตอนนั้น ประมาณอยู่ประมาณสักช่วงปีหนึ่งปีสองอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เว้นระยะมาจนมาถึง ปีที่แล้วก็เริ่มมาซื้อเจ้าคันนี้ตัวนี้ก็ก็แต่งเองครับพอดีผม ไปรู้จักกับเจ้าของร้านอยู่ร้านหนึ่งเนาะเป็นร้านแต่งรถอะไรอย่างงี้ก็ก็แต่งกระจก แล้วก็พวกคาร์บอนแล้วก็ทำสี แล้วจะมีท่อที่เปลี่ยนมาครับแล้วก็พวกไฟท้ายพวกอะไรอย่างงี้ครับ ก็ custom เองก็รักครับเพราะว่าคือเราก็ซื้อ ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงอะไรเงี้ยครับก็คิดว่า ชอบมันเวลาไม่ได้ขี่เรามานั่งอยู่บ้านอะไรเงี้ยครับอยู่บ้านเราก็มานั่งดูก็ก็มีความสุข ก็คิดถึงนะฮะคิดถึงรถแบบไม่รู้ว่าอยู่บ้านมันจะเป็นยังไงบ้างต้องต้องบอกนิดนึงว่าพวกบิ๊กไบค์พวกอะไรเงี้ยครับถ้าจอดไว้นานๆเราไม่ได้สตาร์ท หรือว่าไม่ได้ออกมา ออกมา run รอบเลยอ่ะมันก็จะมีปัญหาพวกเรื่องแบต แบตมันก็จะไม่ชาร์จไฟอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีปัญหารถสตาร์ทไม่ติดอะไรเงี้ยครับถ้าจอดไว้นานๆก็ก็ควรที่จะออกมา warm เครื่องบ้างอะไรเงี้ยครับ จริงๆคันนี้ผมผมใช้ใน ในตัวเมืองมากกว่าในกรุงเทพเนี่ยนะฮะไม่ยังยังไม่ได้มีโอกาสออกต่างจังหวัด เพราะว่าคือที่บ้านต้องบอกก่อนเลยว่าที่บ้านไม่ชอบให้ขี่มอเตอร์ไซค์เลยเพราะว่ามีเหตุการณ์ก็คือพี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยฮะคือเสียเพราะมอเตอร์ไซค์เหมือนกันแล้วคือตอนนั้นก็ก็เป็นช่วงที่ผมเพิ่งเริ่มซื้อมอเตอร์ไซค์เหมือนกันก็ที่บ้านอยากให้ขายแต่ด้วยความที่ที่เรารักเราก็ก็บอกเขาว่า เรารู้ต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าเราหนึ่งคือเราไม่ดื่มเวลาขับนะฮะเวลาขี่เราไม่ดื่มเราต้องมีสติแล้วก็อย่าขับเร็วก็บอกเขาว่าเออดูแลตัวเองได้นะพอสมควรอะไรเงี้ยครับก็ให้เขาไว้ใจเราด้วย
คุณผู้ชมคะหนุ่มคนนี้ค่ะไม่ได้เก่งในเรื่องของการเล่นบาสเกตบอลอย่างเดียวนะคะเขายังมีผลงานด้านการแสดงไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ท้าชนละครพลพรรครักแผ่นดินและทีมล่าท้าฝันค่ะหลังจากที่ห่างหายจากการแสดงไปหลายปีตอนนี้ยังมีคนมาติดต่อทาบทามให้ไปแสดงอยู่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีคนมาท้าบทามเพราะเขาก็ก็น่าจะรู้ว่าเราก็ไม่ไม่ได้เล่นอะไรทางด้านนั้นมานานแล้วเพราะว่าอย่างอย่างหนังเนี่ยก็ตั้งแต่ ประมาณสี่ปีละประมาณสี่ปีห้าปีแล้วครับมันก็รู้สึกว่า คือถ้าถ้าหล่อจริงอ่ะเออไปทางนั้น <laughs> แต่ว่าเราต้องรู้ตัวเองว่าว่าเราเป็นอะไรผมก็รู้สึกว่า นี่แหละนักบาสนี่แหละคือทางของเราเราไม่ชอบไปเป็นคนอื่น เป็นตัวเองสบายๆดีกว่าไม่ครับเพราะว่า ไม่ใช่คือเป็นดาราหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยครับยอมรับอย่างหนึ่งว่า พวกเรื่องเงินพวกเรื่องอะไรเงี้ยครับมันได้เยอะจริง แต่ว่าสิ่งที่ ที่เราไม่ชอบในส่วนนั้นก็คือว่ามันต้องต้องเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็ มันไม่มันไม่ได้ใช้แรงอ่ะผมเป็นคนชอบใช้แรงอย่างเล่นกีฬาเราก็ไม่ต้องปั้นหน้าไม่ต้องอะไรเราก็เล่นของเราไปอย่างแสดงหนังเนี่ยมันไม่ต้องใช้แรงไงมันใช้แค่แบบ ศิลปะอีกแบบหนึ่งก็ก็รู้สึกว่าชอบแบบนี้มากกว่า
และนี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของพี่บาสที่บีนำเอามาฝากคุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้ค่ะบีก็ยังได้รู้มาอีกอย่างว่าพี่บาสนั้นเขาร้องเพลงเพราะด้วยนะเออจะเพราะขนาดไหนบีขอทิ้งท้ายไปกับเพลงแค่คุณบายกานต์ณัฐเสมอใจค่ะ พลวัฒน์จันดำถ่ายภาพวราพรเหลืองสวัสดิ์โมโนทนตินายรายงานค่ะ
อื้อหือเสียงเป็นไงฮะ จริง ๆ ผมอยากจะปิดรายการให้คุณแจ็คทิ้งท้ายด้วยบทร้องเพลงเหมือนกัน
ค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวคนดูจะเปลี่ยนช่องหนีครับคุณบอยครับ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์นะครับของนักกีฬาบาสเกตบอลนะครับอย่าลืมนะฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการชิงกันนะครับระหว่างทีมโมโนแวมไพร์กับศิษย์น้องโมโนชิวไผ่งามนะครับ
ค่ะ อืม
โมโนเจอโมโน
ใช่ฮะ
ค่ะ
สิบห้านาฬิกานะฮะอย่าลืมนะครับทาง ที บี แอล ดอท เอ็ม ไทย ดอท คอม จะมีการถ่ายทอดสด แล้วก็สามารถติดตามผลได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
Mono twenty-nine, Motion Nonstop Channel.